เพื่อนๆมือใหม่ขายของออนไลน์สงสัยไหมคะว่าทำออนไลน์แล้วจะขายของที่ไหนกัน คลิปนี้นะคะมีคำตอบสำหรับคนที่สงสัยว่าการขายของออนไลน์เราจะไปขายที่ไหนกัน ช่องทางการขายของออนไลน์มีเยอะมากเลยบนโลกออนไลน์ เริ่มง่ายๆจากการสร้างเพจนะคะ เพจของเพื่อนๆสามารถสร้างเงินโดยการขายของออนไลน์ได้ หรือเพื่อนๆจะไปขายใน ไอ จี หรือ Instagram ก็ได้ หรือจะไปขายใน ไลน์ Boom ก็ได้ หรือจะไปขายใน Reel โดยการทำคลิปวิดีโอก็ได้ หรือจะไปขายใน Marketplace ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันมีช่องทางหลายๆช่องทางเลยที่ให้คนที่อยากจะเริ่มทำออนไลน์เข้ามาหารายได้บนโลกออนไลน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้คลิปนี้เลื่อนหายไปเพื่อนๆก็กดบันทึกคลิปเอาไว้ดูย้อนหลังได้เลยค่ะ